ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม pub pubkung อีกแล้วนะนี่อยู่กับเอ่อโปรเจกต์ hololive ERROR เนาะใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสอง แล้วนะอ่านี่นี่ hololive ERROR อี พี ยี่สิบสอง มันเพิ่งมาเมื่อวันที่แปดเนาะวันนี้วันที่เก้านี่วันที่เก้าเนาะก็คือเพิ่งมาเมื่อวานนี้เลย ก็จาก อี พี ที่แล้วเนาะทำให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วซากุระเนี่ยที่นางนั้นสามารถคุยกับคุยกับนานาเสะเรื่องป่าได้ใน อี พี ที่สี่มั้งเออก็คือนางได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับป่าพวกนี้มาแล้ว และนางรู้ว่าใครที่เข้าไปเนี่ย เออ แล้วป่าตรงนั้นอ่ะมันเป็นป่าต้องสาปด้วย คือถ้าใครเข้าไปเนี่ยเหมือนมันจะมีคำสาปติดตัวมาด้วยแหละ ไม่รู้คำสาปคืออะไรนะ ปวดหัวมั้ง หรือก็การไม่ตายนี่แหละ และนางก็กำลังหาวิธีแก้อยู่ แต่ถ้านางบอกว่าถ้าหากว่าตัดต้นไม้ แล้วตัดต้นไม้ เอ่อ ก็เกิดดินถล่ม แต่ถ้าหากว่าถ้าปล่อยไว้มันก็จะมีคนเกิดซ้ำต่ออีกทีนึง ก็คือมันจะมีคนเกิดแบบว่ารับช่วงต่อ เออ ประมาณนี้แหละ สำหรับอันนี้นะเขาเขาได้บอกว่าซากุระได้ทำการวางแถบเอาไว้แล้ว เอาไว้นานแล้ว วางแถบเอาไว้ด้วย โอ้กับดักคืออะไรวะน่าสนใจเว้ย อาจจะเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อแบคทีเรียมั้ง สเปรย์ฆ่าแมลง โอเค ก็อย่าลืมนะ ช่อง Original พิมพ์คำว่า hololive แล้วหาโลโก้นี้ให้เจอ แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ด้วย กดติดตาม กด subscribe ให้กับ Original ด้วยนะ เออ เพื่อให้เขานั้นที่จะมีอะไรออกมาใหม่ทำไปเรื่อยๆนะ อืม แล้วเราเชื่อว่าเขาน่าจะอัปเดตเกมเร็วๆนี้ อยากเล่นเกมไหมเนี่ย เกม hololive ERROR เนี่ย เออ ไม่อัปเดตสักทีเนี่ย ดูเรื่องถัดไปเนี่ย แสดงว่าในเรื่องคงต่อไปคงต้องเกี่ยวกับป่าไม้แหละ อ่า อ่า โอเค เพื่อไม่ให้การเราเสียเวลาเนาะ ดูเลยดีกว่าไป แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe ช่อง pub pubkung ด้วยนะ เพื่อช่อง pub pubkung นั้นที่จะเติบโตและมีคอนเทนต์ใหม่ๆเนาะ แน่นอนว่าคอนเทนต์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นแน่นอน เราจะไม่เอาคอนเทนต์นี้อยู่นาน แต่ก็อยากเล่น อยากเล่นเกมอะ ถ้าหากคุณผู้ชมมีเกมอะไรแนะนำให้ผมเล่น แนะนำมานะ เออ แต่ถ้าหากเป็นเกมเสียตังค์ก็ต้องพิจารณาดูอีกทีนึง เพราะไม่มีตังค์ โอเค ดูคลิปกันเลยดีกว่าไป แต่เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำซับให้ สำหรับคำศัพท์ที่ไม่รู้นะ
はあ。
อืม
森の呪いの正体
เป็น เป็น เป็นเรื่องจริงที่คำสาปมันจะเป็น
だった。何かが原因で木々が汚染されていて、
เป็นบางอย่างที่จะเป็นคำสั่งเกี่ยวกับ
その周辺の空気が
ทำให้บรรยากาศต้น
人間に悪影響を
harmful to human นี่มันอะไรอ่ะ ทำให้บรรยากาศแถวนั้นที่จะเกี่ยว
及ぼしていたらしい。
งูนอกคนเหรอ คืออะไรนะ
だから、新しい森を作らなければいけない。
พวกเราต้องการทำปลาใหม่ พวกเราต้องการ
それだけを考えて、
อ่า
私は研究に没頭している。はあ。それが彼女たちをあの日、巻き込んでしまった私の責任だから。私が、ほのかさんに噂を
นี่ไงยิงด้วยเนี่ย นางอยู่ในเหตุการณ์นี้
話さなければ、ちゃんとあの時、止めていれば。
อ้าว
ああ、
อ่า
まただ。
อีกแล้วเหรอ
また、
ฉันได้ยินมันอีกแล้ว
聞こえてきた。この幸せそうな笑い声。
ภาษา อืม
やめて。私を
หัวจากหัว
苦しませないで。早くしないと。
ต้องทำงานแล้ว
みんなのためにも、この町のためにも。
อืม
やっと完成した。
ในที่สุดก็เสร็จสักที
奇跡の種。
เมล็ดแปมปองมั้ง
一度今の森をなくして、新たな森を形成するために必要な種。だけど、
ปัญหาก็คือ
都市開発を賛成していた人たちも、反対していた人たちも、もう誰も、青神町にいなくなってしまった。私が頑張ってきたことって、意味があったのだろうか。でも、誰もいなくなったっていい。いつかはきっと、意味が生まれると信じているから。
อืมต้องเชื่อเนาะ ว่าสักวันหนึ่งทั้งหมดนี้ มันหมายความบางอย่าง
これでこの街が良くなりますように。
อ่า บางทีนี่อาจจะทำให้เมืองดีขึ้น อ่า นี่อาจจะทำให้เมืองดีขึ้น
彼女たちのようなことが
ผลไม้ทุกๆอย่างที่จะสักพวก
二度と起こらないように。
อ้าว
だけど私の体はもう限界を迎
เหมือนร่างกายทนไม่ได้ <coughs> ไม่สามารถอยู่ยะ
えていた。動けない。
ขยับไม่ได้
ここは。
ที่ไหนวะเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะซากุระซัง ฉันพานายมาที่ห้องรักษาแล้ว โอเค แล้วก็ ฉันไม่แน่ใจว่า เดี๋ยว นี่ นี่ นี่น่าจะเป็นเรานะ ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเราควรทำไง
ああ、
อ๋อ
私はもう
นี่
ダメなんだ。このまま
แต่
何もできないまま
ฉันไม่อยากไปเจอผู้หญิงคนนั้นอีกแล้ว
彼女たちのところになんて
อ๋อ เหมือนว่าไม่สามารถไปหาได้แล้ว เว้นแต่ว่าจะมี
いけないよ。
เว้นแต่ว่าจะมีทางอื่น
ごめんなさい。本当に。
ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษจริง
ごめんなさい。
篠宮さん。
ชิมิยะซัง
あなたはもう少しのところで
ร่างกายของเองเหมือนจะรับไม่ได้แล้วใช่ไหม
限界が来てしまったんだ。
เหมือนว่าเราแค่โทษนะ
悔しいよね。そんなに長い間、一人で頑張ってきたのに。
ในตลอดปีที่ทำงานคนเดียว ก็ใช่นะ นาง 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 นางทำการวิจัยเกี่ยวกับต้นไม้ แล้วก็เหมือนว่าหาทางแก้เกี่ยวกับต้นไม้พวกนั้นน่ะ เออ
そっか。
อ๋อ เข้าใจละ
だからあなたは、
นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเธอถึงอยู่นี่สินะ
ここにいるんだね。
あなたも私と同じで、
เองก็แค่เหมือน
ずっと。
มันใช้คำว่าเหมือน เหมือนใช่ไหมอ่าไลท์เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามัน
あなたも私と同
น่าจะเหมือนแหละ เออ น่าจะเหมือน
じで、
เองก็แค่เหมือนฉัน
ずっと後悔してるんだ。
ฮะ <coughs> โอเค ข้อสรุปวิเคราะห์กัน เราจะวิเคราะห์ตามภาพนะ อ่า คำแปลเราจะไม่วิเคราะห์เพราะว่า แม่งแต่ละคำโคตรสุดเลย อ่า โอเค วิเคราะห์ตามภาพเนาะ คำแรกคือนางกำลังคิดอยู่ว่านางจะเอาแบบ นางไม่ได้ไปเอามาในป่าแน่ๆนางก็ต้องหาทางแก้ปัญหาว่า เออ ไอ้ต้นไม้พวกเนี้ยมันเป็นต้นไม้คำสาป อ่า แล้วนางก็ทำงานทำการวิจัยคนเดียวนะ วงเล็บว่าบู๊แค่คนเดียว อ่า เพื่อหาทางช่วยทุกๆคน เพื่อหาทางช่วยพวกนี้ อ่า ให้รอดด้วย ยกเว้นเองนะ ไม่ใช่ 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 จริงๆคือช่วยทุกคนแหละ อ่า แล้วแบบว่านางนั้นก็จะเจอทางออก ก็จะเจอแบบ แต่ในระหว่างที่นางทำงานอยู่เนี่ย
まただ。
เราจะได้ยิน นางจะได้ยินเสียงหัวเราะ
また、聞こえてきた。
ก็คือนางได้ยินแบบเนี้ย
この幸せそうな笑い声。やめて。私を苦しませないで。
ก็คือนางได้ยินอย่างเงี้ยมานานแล้ว เพราะว่านางบอก นางบอกว่าอีกครั้ง ซึ่งแสดงว่ามันก็ไม่ใช่ครั้งเดียวที่นางได้นางนางได้ยิน แต่เพราะว่านางเนี่ย นางได้ นางได้เมล็ดมาแล้ว ก็คือนางบอกว่านางทำทำไม่เสร็จปุ๊บ แต่ปัญหาของนางก็คือ นั่นแหละ ใครจะไปจัดการกับป่าล่ะ แล้วแบบว่า นางก็ อ่ะ เรียกว่า เรียกว่าไงดีอะ ทำงานคนเดียวอ่ะ เออ หาทาง หาทางช่วยทุกคนนะ โดยที่ว่านางมีความเชื่อว่า โอเค มัน มันจะมีบางอย่างนั้น มันจะมีสักวันหนึ่งที่ทั้งหมดนี้มัน ที่การทั้งหมดทั้งหมดนี้มัน มันจะมาถึงนะ โอเค นางก็ไปไปบ้านศาลเจ้าก่อน เพื่อเพิ่มบัฟให้ตัวเอง แล้วนางก็แตก นางก็ร่วง อ่า ร่วงไม่พอ แล้วทำไมตัวละครเราถึง ถึงมาอยู่ตรงเนี้ยล่ะ เออ ทำไมถึงมาช่วยทัน ที่นางใส่ชุดกาว แสดงว่า เราตัวเราตัวเราก็เห็น เห็นชุดกาวก็น่าจะพอเดาได้แล้วว่าเป็นเด็กจากไหนมา เออ แต่แบบว่าเราบอกอยู่ที่ว่า โอเค ก็คือนาง นางเนี่ยบอกว่าไม่ เราบอกว่า เราอะเหมือนนาง เราอะเหมือนนาง หรือนางเหมือนเรา ไม่รู้ว่าเหมือนหรือชอบกันแน่ ไม่แน่ใจคำนี้เท่าไหร่ เพราะมันพอมันไปได้สองความหมาย แต่ไม่รู้ว่าเหมือนยังไงนะ อันนี้คือหาทางช่วยเพื่อน อันนี้ เออเว้ย อันนี้มันก็หาทางช่วยเพื่อนเหมือนกันนี่หว่า เออ แต่แค่มันคนละจะใช้วิธีนึง อีกคนนึงใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์ อีกคนนึงไสยศาสตร์ก็ได้ อืม โอเค รู้สึกเหมือนว่า อี พี หน้าเนี่ย เขาจะ spoil กันเกินเกินเกินมาแล้วนี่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 ชัดๆด้วยที่สามเนี่ย อ่า ผมผมผมสังเกตได้ว่าข้อความตรงเนี้ย มันจะเกี่ยวข้องกับ อี พี ถัดไปเว้ยนั่นแสดงว่า อี พี ถัดไปเนี่ย น่าจะน่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการวางกับดักก็ได้ แต่กับดักคืออะไรก็เรา <coughs> เราก็ต้องมาดูกันอีกที โอเค งั้นก็ สำหรับนี้พอไว้แค่นี้ก่อนนะ อ่า ชอบก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะ ก็ ไปแล้วทุกคนเจอกัน